วันนี้สโมสรแมนยูมีคิวจะลงเตะอุ่นเครื่อง pre-season นัดที่ 2 นะครับ ล่าสุดบรรดาขุนพลปีศาจแดงทั้งชุดใหญ่บางคนแล้วก็ลูกกรอกขนอง เดินทางร่วมกันไปนะครับ ที่สกอตแลนด์นะจะเจอกับโอลิมปิกลียงลียงลงเป็นยิง ตามเวลาบ้านเราก็เตะตอน 2 ทุ่มตะกี้ผมจะพูดตี 2เตะตอน 2 ทุ่มตรง เจอกันเหมือนเดิมนะครับ หลังเกม คอนเทนต์สรุปข่าวในวันนี้นอกจากตลาดซื้อขายนักเตะในดีลของกองหน้าตัวเป้า มีข่าวเรื่องของนอกสนามมาฝากทุกคนกันด้วยนะครับ โอ้โห นี่เพียบเลยนะ รวมถึงการต่อสัญญาอย่างเป็นทางการของดรแรดฟอร์ด แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีแฟนช่องทุกท่าน คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 19 เดือน 7 ปี 2566 อัดคลิปนี้ตอนตี 5พอดีเป๊ะเลย ผมต้องรีบ ตัดต่อลงคลิปให้เสร็จก่อน8โมงครึ่งนะ แล้วก็เข้านอนเพราะว่าบ่าย 2นี่มี ไปทำธุระนะฮะ แล้วก็ กลับมาอาจจะงีบสักแป๊บหนึ่ง นั่งดูแมนยูตอน2ทุ่มทำหลังเกมประมาณ4ทุ่ม โอ้โห วันนี้นี่น็อกแน่นอน สปอนเซอร์กาแฟสด M150 นี่เข้าได้นะครับ นี่ท่านผู้ชมดู กาแฟแก้วแรกผมนี่ น้ำแข็งนี่ยังเขาเรียกว่ายังไม่หมดเลย <laughs> ใช้ชีวิตโซนอเมริกานะฮะแหม โอเคท่านผู้ชมครับมากันที่ข่าวแรกนะครับ สำหรับใครที่กำลังถามว่าเมื่อไหร่อังเดโอนาน่านี่จะมาตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัวก็ต้องรอไปก่อนนะ เพราะว่าเจ้าตัวกำลังเดินทางมา เนื่องจากเกิดปัญหาเรื่องของเที่ยวบิน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องข้อตกลงแต่อย่างใดนะครับ เจ้าตัวแค่มีปัญหาเรื่องเที่ยวบินนะ โดยโอนาน่านะครับจะลงที่เบอร์มิงแฮมในคืนนี้ตามเวลาบ้านเขา และจะมีการตรวจร่างกายในวันพรุ่งนี้ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าข้อตกลงนั้นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็ผมมีในส่วนเรื่องของค่าตัวนะครับ มาอัปเดตเพิ่มเติมให้ข้อมูลจากจาลูก้าดิมาซิโอ tier 1สายข่าวเกาโชเซอาอิตาลี รายงานข่าวตรงกับลอรี่วิทเวลนะครับผู้สื่อข่าว tier 1สายตรงสโมสรแมนยูฟ้าอังกฤษ มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของตัวเลขค่าตัวเล็กน้อย จากทีแรกนะครับเงินต้น 50 ใช่ไหมโบนัส 5 เป็นแพ็กเกจ 55 อัปเดตใหม่ แพ็กเกจ 55 ล้านยูโรเหมือนเดิม แต่ว่าเงินต้น 51 ล้านยูโร โบนัส add-on 4 ล้านยูโร คือแพ็กเกจเหมือนเดิม แต่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ ตัวเลขเงินต้นแล้วก็โบนัส โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ เรื่องของค่าตัวอังเดโอนาน่านะ ข่าวต่อไปนะครับมากันที่เอ็ดวินฟานเดอร์ซา ตำนานสโมสรแมนยูไนเต็ดนาซาของเรานะครับ ล่าสุดสามารถออกจากห้อง ICU ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่ายังคงต้องเฝ้าดูอาการต่อ แต่เจ้าตัวก็ลงรูปทางอินสตาแกรมคาดการว่าจะได้เดินทางกลับบ้านในช่วงอาทิตย์หน้านะ ข่าวต่อไปนะครับรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ตำนานปีกพ่อมดแรนกิ๊กล่าสุดนะครับจากกรณีที่เจ้าตัวนั้นถูกฟ้องร้องข้อหาทำร้ายร่างกายอดีตแฟนสาว รวมทั้งข้อกล่าวหาที่ว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวตัวพี่สาวโอ้โหนี่หลายกระทงเหมือนกันนะเนี่ยแต่ล่าสุดนะครับข้อกล่าวหาทั้งหมดทั้งมวลคำสั่งศาลตัดสินแล้วว่าแรนกิ๊กชนะคดีความพ้นผิดทุกข้อกล่าวหาทั้งหมดแรนกิ๊กไม่มีความผิด อันนี้เป็นคำพูดของทนายความส่วนตัวของแรนกิ๊กนะครับหลังจากที่ทราบคำตัดสินของศาล ตัวของแรนกิ๊กนั้นรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมากที่คดีนี้สิ้นสุดลงเสียที หลังจากใช้ระยะเวลาถึง3ปีเต็มๆในการต่อสู้และก็กอบกู้ภาพลักษณ์ของตัวเองกลับมา แรนกิ๊กต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเส้นทางอาชีพในฐานะผู้บริสุทธิ์เพื่อมีหลายคนสงสัยนะครับว่าแตกต่างจากเคสของกรีนวูดอย่างไรคือในเคสของกรีนวูดอ่ะผู้เสียหายและก็พยานไม่ได้ให้หลักฐานเพิ่มเติมไง ไม่ได้ให้ความร่วมมือต่อรูปของคดีทำให้สุดท้ายไม่ได้ส่งฟ้อง จะไปส่งฟ้องได้ยังไงครับก็ในเมื่อเจ้าตัวของกรีนวูดแล้วก็แฟนสาวกลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แล้วก็ล่าสุดนั้นตั้งท้องจนลูกเนี่ยคลอดแล้วส่วนแรนกิ๊กรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างส่งฟ้องแล้วแต่สุดท้ายศาลนั้นตัดสินว่า ไม่มีความผิด ศาลตัดสินว่าไม่ผิดส่วนของกรีนวูดไม่ได้ส่งฟ้องพูดถึงก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครั้งหนึ่งแรนกิ๊กนะครับเคยมีข่าวว่าอาจที่จะได้รับการพิจารณาติดยศเซอร์เป็นเซอร์แรนกิ๊กแต่พอมีเรื่องนอกสนามซึ่งก็ไปโทษใครไม่ได้ถูกไหมครับอันนี้ก็พูดแบบตรงไปตรงมานะ จะไปโทษใครได้แหละ สุดท้ายทำให้มันมีผลกระทบอย่างยิ่งต่อหน้าที่การงาน เรื่องของภาพลักษณ์ชื่อเสียง แล้วก็ ไม่ได้รับการยกย่องนะเท่าที่ควร สำหรับแรนกิ๊ก ก็จากเรื่องนอกสนามนี่แหละทั้งที่ แกเป็นปีกที่เก่งกาจมากที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งของสโมสรแมนยูแล้วก็บนเวทีพรีเมียร์ลีกด้วยจากเรื่องของผลงานนะครับ ทั้งกับสโมสรทั้งผลงานส่วนตัวสถิติถ้วยรางวัลต่างๆมากมายไม่สามารถปฏิเสธเรื่องนี้ได้แต่ก็นั่นแหละครับ นั่นแหละฮะสำหรับนักกิ๊กของเราตะกี้พูดถึงเมสันกรีนวูดใช่ไหมครับผมมีข่าวของกรีนวูดแถมไปให้รายงานจากลอรี่วิทเวลผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายตรงสโมสรของ The Athletic เปิดเผยว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังคงไม่ใส่ชื่อเมสันกรีนวูด ในทีมชุดบินไปทัวร์ pre-season นะครับที่อเมริกา แล้วก็เจ้าตัวนั้นยัง ไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมาลงซ้อมกับทีมได้สโมสรก็เหมือนเดิมยังอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนเป็นการภายในโอ้ยมึงสืบสวนสอบสวนอะไรกันนานเหลือเกิน โอเครู้ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้อง ทำการพิจารณานะทั้งเรื่องของภาพลักษณ์สปอนเซอร์ทีมหญิงอะไรต่างๆคือเรื่องนี้ รู้ดีอยู่แล้วโอ้โหแต่ขอบ่นหน่อยละกันในฐานะแฟนบอลแม่งนานเกินอ่ะใครคิดเหมือนกันกด11 หลังจากนี้นะครับหวังว่าจะมีในส่วนของชุดข้อมูลนะว่าทำไมมันถึงมีการพิจารณาเรื่องนี้ยาวนานขนาดนี้ผมขอเหตุและผลหน่อยละกันนะ มันนานจริงๆอ่ะใช้เวลาแบบโอ้โหนี่เดือน7แล้ว ขอก่อนสิ้นเดือนนี้ได้ไหมครับ ก็เจ้าตัวนะครับยังอยู่ในช่วงการแยกซ้อมเดี่ยว ต่อไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้รับการตัดสินว่า จะให้กลับมาไหมหรือ ถูกปล่อยออกไปยืมตัวท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปจาก Official สโมสรดร.แรดฟอร์ดนะครับต่อสัญญายาวจนถึงมิถุนายนปี 2028 เปิดตัวเมื่อวานนี้นะเป็นที่เรียบร้อยนะครับจริงๆด้วย แรดฟอร์ดกล่าวว่า ผมเข้ามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่อายุ 7 ขวบพร้อมกับความใฝ่ฝัน passion ความภาคภูมิใจความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงขับเคลื่อนให้ผมในทุกช่วงเวลาที่ได้รับเกียรติให้สวมเสื้อของสโมสรแห่งนี้ ผมได้รับประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นในสโมสรอันน่าเหลือเชื่อยังคงมีความสำเร็จรออยู่อีกมากมายผมยังคงไม่ลดเลิกไม่ลดละความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะ พาทีมคว้าถ้วยรางวัลให้ได้มากกว่านี้ในอนาคตอีกหลายปีที่รออยู่ข้างหน้า ในฐานะที่ผมเป็นแฟนบอลของยูไนเต็ดมาตลอดชีวิตผมรู้ถึงความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับตาของสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างดี และรู้สึกถึงมันในวันที่ happy สุดๆมีความสุขสุดๆไปถึงวันที่ตกต่ำสุดๆผมขอให้พวกคุณทุกคนแน่ใจเลยว่าผมจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือให้ทีมนั้นไปอยู่ในจุดที่เราสามารถจะไปถึงได้ รับรู้ถึงความมุ่งมั่นแบบเดียวกันภายในห้องแต่งตัว ตื่นเต้นแล้วก็รอไม่ไหวแล้ว เมื่อนึกถึงอนาคตภายใต้การทำทีมของผู้จัดการทีมคนนี้นั่นก็คือเอริกเทนฮาก ปัจจุบันนะครับแรดฟอร์ดยิงไปแล้วทั้งสิ้น123ประตู เมื่อเราไปมองดูดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรแมนยูคือรูนี่253ประตูนะผมมองว่า ยากอ่ะจริงๆยากแต่โอเค เราอาจจะมองว่า253ประตูของรูนี่เนี่ยยากไปมองแค่ top 10 พอ อันดับที่10นะครับคือพอสโค155ประตูเท่านั้นก็เหลืออีก32เพื่อเทียบเท่า33เพื่อแซง ไปจัดการให้มันเรียบร้อยสำหรับแรดฟอร์ดนะข่าวต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็น Official เหมือนกัน สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าพี่จอนนี่อีแวน ปัจจุบันก็อายุ35ปีนะครับ ตกลงเซ็นสัญญาระยะสั้นนะ เพื่อที่ตัวเองนั้นจะสามารถลงเล่นเกม pre-season ให้กับแมนยูได้ แล้วก็ถือว่าเป็นการเรียกสภาพความฟิตในระหว่างการหาต้นสังกัดใหม่ จะลงสนามช่วยแมนยูไนเต็ดนะครับอย่างน้อยๆ2นัดอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่มีออกมาในตอนนี้ โดยน้าแกนะครับเอ้ยโอ้โหเรียกน้า <laughs> ผมเรียกพี่จอนแล้วกัน พี่จอนนะครับจะเดินทางไปกับทีมในเกมที่ เจอกับโอลิมปิกลียงในวันนี้นะที่สกอตแลนด์แล้วก็ไปกับทัวร์อเมริกาด้วยแต่ว่า จะไปกับชุดเด็กอะคาเดมี่ที่จะเดินทางไปที่ซานติเอโกส่วนชุดใหญ่แกไม่ได้ไปด้วยนะครับเพราะว่าชุดใหญ่เนี่ยไปที่นิวยอร์ก อันนี้เป็นข้อมูลจาก ทางการของสโมสรเลยนะ ทอสปอร์ตนะครับเรียนข่าวบอกว่าแมนยูไนเต็ดเชื่อมั่นว่าการมอบสัญญาระยะสั้นๆให้กับจอห์นนี่อีแวนจะสามารถส่งต่อมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนะอันล้ำค่าให้กับน้องๆเด็กๆลูกกรอกขนองได้ ส่วนการเซ็นสัญญาถาวร6 เดือน1 ปีอันนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับถ้าเกิดมีผมจะรีบแจ้งในทันที หรือว่าอาจจะ เซ็นระยะสั้นกับ จอห์นนี่แว่นนะ6 เดือนหรือว่า1 ปีเพราะว่า จะว่าไปเนี่ยทีมก็ต้องการขุมกำลังเชิงลึกเพิ่มเติมเหมือนกันในกรณีที่แมนยูไม่ลงทุนกับตำแหน่งเซนเตอร์เพิ่ม เพราะก็มีข่าวเหมือนกันว่าแฮร์รี่แม็กควายเนี่ย ย้ายทีมลำบากเนื่องจากค่าเหนื่อยของตัวเอง เห็นมี นักแกมไบลี่นะ tier 5นี่เล่นข่าวว่า เชลซีตอนนี้เชื่อมโยงกับแฮร์รี่แม็กควาย <laughs> แต่เป็นแนว gossip แต่แม็กควายย้ายทีมลำบากเนื่องจากค่าเหนื่อยแพงแล้วก็แมนยูตั้งไว้ที่ประมาณ40 ล้านปอนด์ด้วยอ่ะ จะหาสโมสรมาซื้อก็ลำบาก ถ้าเกิดแมนยูจะเซ็นจอห์นนี่แว่นมา ถือว่าเอามาปั้นโกแล้วกันนะเอามาปั้นโอนาน่าเพราะว่านี่ถือว่าเป็น เทพเจ้านะฮะรุ่นแรกที่เป็นผู้ผลักดันเดคีอาเหมือนกันนะเนี่ย ต่อไปนะครับอันนี้เป็นข่าวไม่ค่อยดี องครักษ์นะฮะบอดี้การ์ดของแรดฟอร์ดอย่างมาเลเซียถอนตัวจากทัวร์อเมริกานะครับเนื่องจากน้องได้รับอาการบาดเจ็บ อันนี้เป็นรายชื่อนักเตะที่เดินทางไปที่สกอตแลนด์นะครับโกก็คือบิชอปแฮร์ริสันโควา ไม่มีทอมฮีตันแล้วก็ดีเนสันเดินทางไปด้วย ผมว่ามีโอกาสที่โควาจะได้ลงเป็นตัวจริงเหมือนกันนะ กองหลังก็มีพี่จอนนะครับจอนนี่แว่นอัลบาโรเฟร์นันเดสน้องปลาวิลฟิตมาคูลาโดลิซานโดมาติเนสวารานวาบิซาก้าเบนดอนวิลเลียม กองกลางนะครับเทพเจ้าเฟสแดนกอฮันนิบาลเมดบรีแฮนเซนคอบบี้ไมนูเมสันเมาส์ดอนนี่ฟานเดเบกแล้วก็โตรุกอามัด เอเมอรองฟอร์ซันโจฮูกิลซานโชแล้วก็เดอะหมุนอันโตนี่ เฮ้ยเดอะหมุนกระเดิบปรับตัวขอตึงๆนะลูกรักน้องรักเอาหน่อยส่วนท่านผอ.โรงพยาบาลนะครับองโทนี่มาซิยาว มีโอกาสที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปสูงมากในฤดูกาลนี้การย้ายทีมเกิดขึ้นได้ยากมากเนื่องจากสภาพร่างกายของเขาแล้วก็ค่าเหนื่อยที่รับอยู่กับปัจจุบันกับทางสโมสร 250,000 ปอนด์นั่นเองแล้วก็สัญญาเนี่ยเข้าสู่ปีสุดท้ายแล้วด้วย ไอ้ครั้นเราจะไปยกเลิกสัญญาก็ต้องจ่ายเงินค่าชดเชยให้อยู่ดี ก็ นะฮะถือว่าอยู่ด้วยกันปีสุดท้ายสำหรับมาซิยาว ท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปฟาบริซิโอโรมาโน่รายงานข่าวบอกว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงปล่อยตัวอเล็กเตเลสให้กับอัลนาเซอร์นะนี่ไปผนึกกำลังกับพีโดที่ลีกซาอุดีอาระเบีย ทั้งสองสโมสรบรรลุข้อตกลงด้วยวาจากันแล้วไอ้ทีแรกเนี่ยข่าวจากนักคุกของทอล์กสปอร์ต แกบอกว่าค่าตัวของเตเลสที่แมนยูจะได้นะอยู่ที่10ล้านปอนด์โอ้โหผมนี่ดีใจมากเลยเฮ้ยได้10ล้านปอนด์จริงเหรอวะ แต่ว่าไปไปมาๆนะฮะโรมาโน่บอกว่า เงินต้น4ล้านปอนด์บวกกับ add-on <laughs> เงินต้น4ล้านปอนด์บวกกับ add-on โอ้โหจบเลย10ล้านปอนด์กู ก็เจ้าตัวนะครับจะรับค่าเหนื่อย7ล้านปอนด์นะ แล้วก็จะมีในส่วนของส่วนเสริมโบนัส add-on ไปขอให้โชคดีอเล็กเตเลส ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับรายงานจากโรมาโน่นะสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแล้ว สำหรับการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ bid แรกให้กับอตาลันตาเพื่อคว้าตัวลาสมุทฮอยลุนอตาลันตานะครับแต่เลิกเดิมทีแจ้งนะในการเจรจากันเบื้องต้นก่อนหน้านี้ว่าไม่ต้องการให้แมนยูแนบนักเตะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอ ค่าตัวนะครับอยู่ที่ราวๆ 65-70 ล้านยูโร ส่วนเงื่อนไขสัญญาส่วนตัว ได้รับการตกลงไปแล้วนะครับ 100% ส่วนตัวผมมองว่าไม่ใช่ข้อมูลใหม่นะไอ้เรื่องสัญญาส่วนตัวเนี่ย คุยกับฮอยลุนไม่ใช่เรื่องยากตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าตัวน้องเป็นแฟนบอลแมนยูแล้วก็ผลักดันนะอยากย้ายมาอยู่แมนยูมากๆโดยณอ่อนเสถียรนะครับแกบอกว่าแมนยูไม่ได้พูดคุยกับลาสมุทฮอยลุนแค่ดีลเดียว ในขณะเดียวกันก็ทำดีลของโคโลมัวนี่ควบคู่กันไปด้วย อาจจะกันเหนียวเผื่อแบบว่าอตาลันต้าเรียกเงินเยอะเกินโอเคงั้นกูล้มโต๊ะ ไปมุ่งเน้นกับมัวนี่ก็ได้แต่ดูทรงแล้วอ่ะถ้าเกิดให้เดาใจเทนฮาแล้วก็จากทิศทางข่าวนะครับน่าจะอยากได้ลาสมุทฮอยลุนเป็นตัวเลือกแรกมากกว่าโคโลมัวนี่ ทำไมผมรู้สึกชอบมัวนี่มากกว่าฮอยลุนไม่รู้สิ รู้สึกว่า นักเตะดูมีความพร้อมในการใช้งานเลยมากกว่านะอันนี้จากความเห็นส่วนตัวนะครับ โคโลมัวนี่ดูมีความพร้อมในการใช้งานมากกว่าฮอยลุน ส่วนฮอยลุนก็ต้องใช้เวลาแล้วก็เจียระไนนะถ้าเราดูจากโปรไฟล์ของน้องตอนอยู่อตาลันตา แต่ถ้าเกิดซื้อมานะครับลาสมุนฮอยลุนอาจจะเล่นได้เลยก็ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องไปดูกันในอนาคตเดี๋ยวรอปิดดีลให้ได้ก่อนละกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเวลานี้นะครับกองหน้าตัวเป้ายึดจากผู้สืบข่าวที่มีความน่าเชื่อถือนะครับทั้งโรมาโน่แล้วก็ออสติน แมนยู กำลังทำดีลของลาสมุทฮอยลุนแล้วก็อีกฟากหนึ่ง คุยนะครับกับโคโลมัวนี่ควบคู่กันไปด้วย เดี๋ยวรอดูว่ากองหน้าตัวเป้า ซึ่งผมเชื่อมั่นมากๆว่าแมนยูยังไงก็เซ็นมาแน่ๆ1คนในตลาดรอบนี้จะเป็นใคร ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับฝากกดติดตาม ให้กันด้วยพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ คืนนี้เจอกันเหมือนเดิมนะฮะหลังเกม bye bye จุ๊บๆ